ไลฟ์
ทั้งหนังสือร้องเรียนทั้งเอฟเฟกต์
หาพี่เดีย เขาจะเอาคืนไลฟ์เขาคืนยัง
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอิสลามเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีๆ ต่างคนต่างไป
เอาต่อไหมครับ หรือ
เป็นการเฉพาะ
ตะกี้บอกให้คนในห้องแคป
ของเรายังทำ
แคป
แคปเลย
ที่พี่ไปยืนคู่กับแฟนพี่อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ให้แล้ว
กูว่ากูจะโดนจับได้นะสุดท้ายโดนจับได้จริงๆ แม่เขาเดินไปเดินมาเขามองเสร็จเขาเดินไปหาพ่อเขา นะ
มาซุ่มซุ่มอยู่ซุ่ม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 
ผมอยู่แก๊งเชื่อมจิต
เป็นซุ่มไป
แม่มาจับได้ ยืนตั้งนานแม่จับไม่ได้พอดูจริงเขาเดินไปบอกพ่อใช่ป่ะ พ่อนี่มาไอเดีย เจ๋งป่ะไอ้เหี้ยโดนจับได้จนได้ แต่ว่าจะโดนจับไม่ได้นะ โคตรฮาเลย เขาเดินไปหาด้วยนะพ่อนี่มาไอเดีย กูยืนจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วยังไม่รู้เรื่องเลย นะ ยืนคู่นารีสวรรค์หน่อยกูนะ มันนะ
ไม่รู้มีใครแคปหรือเปล่าจะบอกให้แคปให้หน่อยแล้ว
โคตรจี้เลยแม่เขารีบบอกพ่อเขาเลย พ่อไว้ป่ะ พ่อนี่มาไอเดีย
แม่ก็บอก
พ่อนี่มาไอเดีย
แจ้มาแจ้มา
กูบอกแล้ว
แจ้มาแจ้มาเปล่า
กูเนียนตลอดอะไม่ได้แดกหรอกไปยืนข้างนารีสวรรค์เลยอะ ให้รู้กันไปข้าง ตอนแรกจับไม่ได้หรอก เนี่ยตอนแรกจับไม่ได้ ตอนนี้ก็
พี่เรียกไหมครับ
นะ
เต้บอกอะไรให้
ไลฟ์สดอยู่ จะดีเหรอ
เต้บอกอะไรให้นะ
นะ
เต้ทำงานแบบนี้มา2 ปีอ่ะ
แคปไว้แล้ว
เตอร์เพิ่งเคยได้ยินนักข่าวไล่อ่ะ
มีคนแคปไว้แล้วด้วย
เออ
ให้ลุงเหมือนกัน ไล่
เตอร์
ไม่มีสาระไม่มีมูลอะไร
และดียืนตั้งนานนะไม่มีใครรู้เรื่องนะ แม่เขาเดินมาข้างหลังกูเสร็จเขาเดินไปหาพ่อไป พ่อนี่มาไอเดีย นะโอ้ยกูละหาตึม
สวัสดีน้อง
ไม่มีอะไรแม่งจะหาขนาดนี้แล้ว
น้องแอน
นะ ก็ตามติดนะเขาก็กำลังให้รับทราบข้อกล่าวหาอยู่นะครับก็ลองดูกันไป ว่าจะยังไงบ้าง นะครับ นะในเมื่อมันเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยแล้วกันนะไปดูซะหน่อยแล้วกัน
เรื่องมติมหาเถรสมาคม เอาล่ะ ต้องถามท่านดร.ประยุทธ์ประเทศเสนา ท่านเป็นประเรียนธรรม7ประโยคนะครับ ช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อยครับ อีกอย่างหนึ่งเราขอพูดนะครับ การที่จะดำเนินคดีกับแก๊ง
ไหนๆก็
พี่เดียไปโหนกับเขาป่ะเนี่ย
เราดำเนินคดีผิดพรบคอม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไปไหมไป
ก่อนที่มติ
ไม่ไป
ทำไมอะ
จะออก
กลับบ้านเนี่ยเราทำร้านอาหารเราต้องดูแลร้านเราสิ
ต้องเข้าใจ ว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไปกันหมดเลยนะ ไปนั่งตากแอร์เย็น
มติไม่รู้อยู่ไหน มติยังไม่มาเลยครับ
นั่งเมา
เพราะฉะนั้นไอ้มติท่านตัดทิ้งเลย แต่พอเราเดินคดีเสร็จเป็นจริงปั๊บมติถึงออกมาเป็นการสนับสนุนครับ เราจึงมาอ้างมติมหาเถรสมาคมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันบิดเบือนตั้งแต่การพูดการแสดงธรรม
ไหนๆเขาจับได้แล้ว
นะครับมันการผิดพรบคอมมันบิดเบือนตั้งแต่ตอนนั้นมติไม่เกี่ยวต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนเอาละครับมหามีเชิญเลยครับ ครับ
ผมขออนุญาตพูดในสองเรื่องนะครับ คือพูดในฐานะนักกฎหมายประเด็นที่หนึ่งแล้วก็พูดในฐานะนักวิชาการ ที่ศึกษาพระธรรมวินัย เท่าที่ฟังเมื่อกี้นะครับผมว่าเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนของนักกฎหมายนะครับ ท่านน่าจะอ่านกฎหมายวินัย ท่านไปดูสิครับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 05 ครับแก้ไขเพิ่มเติมปี 35 แก้ไขครั้งที่ 4 ปี 61 ฉบับล่าสุดเนี่ยนะครับ ให้ท่านไปดูนะครับอำนาจของมหาเถรสมาคมตามพรบสงฆ์คืออะไรครับ มีอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์ไทยนะครับ คณะสงฆ์ไทยที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ให้ท่านไปดูมาตรา 15 ตรีเฉพาะวงเล็บ 4 มหาเถรสมาคมมีอำนาจในการปกป้องรักษาพระ
ไม่น่าไปพูดเรื่องศาสนาอื่นมาเลยเมื่อกี้นี่
นี่คนละเรื่องเลย
ธรรมวินัย
เออดึงมาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราว
ของพระพุทธศาสนาแล้วในวรรค 2นะครับ
เดี๋ยวมันจะตีกัน
ในมาตรา 15 ตรีนี้เขาเขียนว่ายังไงท่านไป
เดี๋ยวจะมีปัญหา
ตั้งแต่ทนายพูดละพอลุงกลับมาพูดก็งงกว่าเดิม
อ่านครับ เขาเขียนไว้ชัดว่า มหาเถรสมาคมในฐานะเป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยสามารถที่จะ
มันจะสร้างความขัดแย้งไม่ดีหรอก นี่คนละเรื่องเลย
ออกกฎมหาเถรสมาคมมติระเบียบประกาศ และคำสั่งใดๆครับ ที่ไม่ขัดแย้งต่อ
คือต้องบอกก่อนนะ ในช่วงที่ทางของ ทนายธรรมราชนะกับ คุณช้างออกมาเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลอะไรที่มันซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของคดีในวันนี้นะ ปัญหามันก็เลยจะดูแบบแปลกๆแล้วก็ดูในลักษณะแบบเฮ้ย มันเกี่ยวอะไรวะกับเรื่องของคดีเชื่อมจิตหลายๆคนเขาก็รู้สึกแบบนั้นนะครับ ตัวผมเองผมก็งงๆนะยืนข้างนารีสวรรค์อย่างมีความสุขแต่ทำไมเอ๊ะ <laughs> เขาคุยเรื่องอะไรวะ <laughs> ให้โคตรงงเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยอ่ะความรู้สึกผมนะผมก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆนะครับ นะ คือมันควรจะอยู่ในประเด็นน่ะ <coughs> หลายๆครั้งอะครับนะเวลาที่ อยู่ในศาลอะไรเอง นี่ธรรมราชออกมาธรรมราชออกมา ธรรมราชมาแป๊บนึงนะ เฮ้ยพี่
ครับ
ขอถือให้หน่อยดิผมไปคุยกับธรรมราชแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวผมวิ่ง
ผมขอไปให้กำลังใจธรรมราชหน่อย
เดี๋ยวผมวิ่งไล่ตามไป
ไหนทำอะไรอยู่ไหนอ๋อนู่น
แป๊บนึง
เฮ้ยตามพี่เจไปปั่นดีกว่าเราตามพี่เจไปปั่นที่ธรรมราช
โอ้โห ทำไมในกรปากแดงเชียว
ในสาวแจ๊ะเจอกันนะ
ผมกลับกล้องไงอะพี่
ไป
อ๋อกล้องกลับกล้องอย่างนี้กลับกล้องไงพี่
ต้องแบบต้อง
ไปสาวแจ๊ะไปหาธรรมราช
เขารายงานไปที่มหาเถรสมาคมตามมาตรา 15 ตามมาตราเพื่อให้มหาเถรสมาคม ใช้อำนาจตามมาตรา 15 ปีวงเล็บ 4 และวรรค 2ในการออก ของมหาเถรสมาคม ที่มีอำนาจบังคับ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าคำสั่ง3ข้อท่านเข้าใจกัน
ลูก
แต่ 3 ข้อท่าน
ดีพี่นาสวัสดีครับ
คือเรา
ข้อแรก
แต่เวลาเราไปไลฟ์สด
2ข้อแรกบอกว่าอะไรครับ
อย่าเลย
บอกว่ารับทราบ
ใครว่าอะไร
และให้ดำเนินการ ให้สำนักงานพุทธศาสนาดำเนินการครับ
FC เขาคิดถึง
แล้วข้อ2บอกว่าไงครับ การกระทำใดๆที่ขัดต่อหลักโครงสร้างหลักคำสอนใด ขัดต่อมติ
โอ้โห
ของครูบาอาจารย์ต่างๆ
หล่อ ไปทักทายตามคนที่รู้จักกันนะครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งผมยืนยันว่า
กวนตีนเฉย
ในประเทศไทย
ชีวิตผมก็กวนตีนอย่างเงี้ยฮะเราก็กวนตีนไปเรื่อย นะ เราไม่ได้มีข้อขัดแย้ง
สองล้านตอน ร้อนอยู่ ไม่ยอมคุย
นะ เรื่องปกติเขากำลังคุยธุระเขาบอกคุยธุระอยู่ เขาบอกเวลาแบบไปไลฟ์สดอะผมมาพูดไม่ดี พูดไม่ดีตรงไหนวะกูพูดดีสุดแล้ว ผมเป็นคนที่พูดดีสุดแล้ว ถ้าเกิดผมพูดไม่ดีนี่แม่งคนที่ไลฟ์สดเรื่องเชื่อมจิตนี่ <laughs> แย่ไปเลยนะ <laughs> มัน หลายๆอย่างนะ โอ้ยผมไม่มีคำหยาบหรอกผมไม่ค่อยพูดหยาบอยู่แล้ว ภาพสั่นนะคะปวดตา <laughs> ยังไม่มีไม้คนอื่นเขามีไม้กันกูไม่มีไม้กูมือล้วนๆเลย นะอ๋อพูดไม่เข้าข้างเขามันก็ต้องดูตามประเด็นเปล่าวะ นะเข้าข้างบ้างไม่เข้าข้างบ้างเป็นเรื่องปกติหรือเปล่ามันเป็นเรื่องปกตินะเว้ยผมจะบอกให้นะจะให้ผมมานั่งเข้าข้างตลอดเวลามันก็ไม่ใช่อะไรที่มันถูกอะไรที่มันไม่ชัดเจนผมก็ไม่พูดแต่ถ้าเกิดอันไหนมันชัดเจนมันผิดเราก็พูดได้ถูกปะ <laughs> เข้าใจป่ะฉันคือคุณต้องเข้าใจก่อนไม่ใช่ว่าผมต้องเปิดไลฟ์มาแล้วผมก็ต้องพูดอวยมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าไอ้ห่า พี่เดียอยู่ในกี่โมงก็เดี๋ยวน่าจะนั่นละเพราะว่าเดี๋ยวทาง พี่เปียกต้นองต้นอ้ออี้เนี่ยเขาต้องไปโหนกระแสต่อเข้าใจป่ะ นะคือไอ้ผมเองไม่ได้อะไรหรอกเราก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้าถ้าถูกก็ว่ากันไปตามถูกถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดมันเป็นเรื่องชัดเจนอยู่แล้ว ใช่ดื่มแบบ มาดื่มกาแฟนี่แหละ นะ ฉันคือ ต้องเข้าใจใน ระบบก่อน นะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะมาพูดมั่วซั่วผมพยายามจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมั่วซั่วเรื่องอะไรนะเว้ยเข้าใจป่ะ นะ <laughs> นะ ก็ไปทักทาย นะ แต่เขาก็ไม่อะไรกับผมหรอกพี่ธรรมราชอ่ะเขาก็รู้อยู่ว่าเราไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับตัวเขานะ ฉะนั้นคือเราจะอะไรเราก็ให้เกียรติเจอกันอ่ะเข้าไปทักทาย นะถ้าเกิดเขาไม่สะดวกก็ไม่คุยเท่านั้นเองโคตรง่ายเลยนะครับ อยู่เกินชั่วโมงไหมหนูเพิ่งดูพ่อเสร็จว่าจะตามไปน่าจะ ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้อยู่นะ ไปซื้อกาแฟมาฝากธนวยหน่อยอุ้ย เขามีของเขาอยู่ข้างในกาแฟ เขาก็ตามเราทุกก้าวเหมือนกันก็เป็นเรื่องปกติกับครูป๊อกแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่มันไม่ได้ชัดเจนและอะไรที่มัน จะแบบเอาง่ายๆเลย ล่าสุดที่มีข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ของทาง นิมิต เทวาช็อปอะไรสักอย่างนี่นะ ผมก็มาพูดพี่นาทีแกบอกว่าเป็นแค่ความคิดอ้าวผมก็บอกเลยว่างั้นอย่าเพิ่งตัดสินนะว่าเขาจะทำไม่ทำ ผมก็ให้เกียรติพี่นาทีศรีธันดรนะเว้ยถามแกดิในไลฟ์คนที่อยู่วันนั้น นะฉะนั้นคือผมบอกเลยว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการพูดหรือมีการค้านขึ้นมาผมก็จะไม่ตัดสิน ใช่ไหมฉะนั้นคือเราก็ชัดเจนนะว่า ถ้าพี่นาทีบอกว่าเป็นแค่ความคิดยังไม่ได้มีการทำก็ต้องให้เกียรติเขาถูกป่ะ อย่างวันเนี้ย ก็ให้เกียรติเขาผมก็ยืนฟังของผมผมก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเวลาผมไลฟ์แล้วผมพูดอะไรเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับให้ได้นะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณกระทำแล้วมันไม่ถูกต้องกับสังคมเท่านั้นเอง เข้าใจไหม อากาศร้อนอย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะ <laughs> ดื่มอยู่นะ ตำรวจแม่งเกรงใจกูหมดเลย <laughs> มึงนี่แม่งกล้ามากใส่หมวกไหมพรมแต่งตัวแบบนี้มากองปราบ <laughs> นะ ผมก็ทำได้ในฐานะของไทยพุทธนะจะไปมากกว่านี้ผมคงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกนะ เวลาเรา มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับ ส่วนรวมอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไงคิดอย่างเดียวว่าถ้ามันได้ความถูกต้องก็คือจบเท่านั้นเองครับนะ นะก็ไม่รู้ว่าแม่เขาจะยังไงนะแต่สุดท้ายแม่เขาจับกูได้อะ <laughs> ตอนแรกจับไม่ได้กูยืนตั้งนานตั้งครึ่งชั่วโมงยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พี่เดียเอาแก้วบิ๊กมาฝากด้วย นะแก้วอ๋อเหรอ ก็ขำๆมาเนอะ นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงต่อนะแต่ผมก็แค่รู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันดี มันถูกต้องก็เข้าสู่กระบวนการก็จบ จริงๆก็เข้าสู่กระบวนการก็จบไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องซ้ายขวาหน้าหลังนี่เรื่องจริงนะเพราะเดียมองว่า มันหนีความจริงไม่พ้นหรอก ความจริงไม่ก็คือความจริง แต่เราจะไปตัดสินเองด้วยอารมณ์หรือด้วยแบบความรู้สึกไม่ได้นะคนที่จะตัดสินได้ก็คือศาลเท่านั้นเองครับนะ ดีแม่เห็นแล้ววิ่งวิ่งหนี เขาอะก็คงให้ญาติธรรมมองแหละว่าอีหาเดียมาแต่งตัวแบบไหนมามันแต่งเป็นกูมาหรือเปล่า กูว่าฉลาดกว่ากูแต่งตัวแบบเนี้ยไม่มีใครรู้หรอก <laughs> ใครไม่จะมาจับกูได้วะไม่มีทางหรอก <laughs> ไปอีกหนึ่งครั้งที่ต้องขอโทษญาติธรรมที่จำกูไม่ได้ <laughs> ไปยืนข้างแม่งไม่เคยรู้เลย นึกว่าพวกเดียวกัน <laughs> เฮีย ฮาวะอยู่นี่ครับนี่อยู่ที่กองปราบนะ สารวัตรเจาะแจ๊ะนะนี่ นะสารวัตรเจาะแจ๊ะ นะมันดีนะ เปิด ก็เขาคิดว่าพี่เดียคงแต่งตัวเป็นเหมือนแม่มาพี่เดียคิดว่าอย่างนั้นนะ เขาคงให้ญาติธรรมดูอ่ะอีเดียมาแต่งตัวมาแบบไหนวะอะไรเงี้ยสุดท้ายกูแต่งตัวมาเป็นสารวัตรเจาะแจ๊ะไม่มีใครรู้เรื่องเลย ไม่มีใครรู้เรื่องเลย ใช่ครับวันนี้โหนกระแสเรื่องเชื่อมจิต นะเนี่ยเดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จพวกพี่ๆเขาก็ต้องรีบไปช่อง3รายการมันเข้าเที่ยง40นะถามทำไมต้องยืน หน้านารูด้วย ไม่ได้ยืนหน้านารูคือมันก็เป็นมุมเดียวอะที่ควรยืนบอกว่าพี่แหวนปอ เราก็ต้องยืนข้างของสวยๆงามๆ จะไปยืนข้างแม่ก็ไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อหึงใช่ไหม หนูว่าใส่กางเกงช้างมาฮากว่า <laughs> กูจะโดนล็อกคอเลยใส่กางเกงช้าง เขามองว่าไม่ให้เกียรติสถานที่เลย ใช่ไหม นะแล้วก็เนี่ยสังเกตการไม่ได้ไปปั่นไปป่วนอะไรเขาหรอกเราก็ดู นะอะไรที่เป็น หลักๆที่ผู้ใหญ่ท่านต้องเป็นคน แถลงเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเท่านั้นเองผมเป็นคนแนวนี้อยู่แล้ว นะ <laughs> ได้พาสปอร์ตสวรรค์มาหรือเปล่า <laughs> พี่หนึ่ง <laughs> นะมันนี่ นะ เขากลับคิดว่ากลับใจมาทางเขาหรือเปล่าเขาไม่แน่นะกูไปยืนซะแทบจะสิงขนาดนั้น ยืนจะสิงขนาดนั้นเขาคงคิดว่าผมดูสิ น้องเดียมันกลับใจน้องเดียมันตาสว่างแล้ว ตาสว่างสักที เขาคงไม่ได้ไปนะครับเขาคงไม่ไปโหนกระแสหรอกครับ ไม่น่าไปหรอกครับเดี๋ยวว่า นะ พี่ว่าพี่หนุ่มจะเชิญไปเหรอวะ ถึงเชิญไปเขาก็ไม่ไปหรอกเดี๋ยวว่านะ เขาไปเขาก็รู้ว่าไปเขาต้องโดนยำโดนลุมหรือเปล่าเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่า วันนี้มาทำอะไรวันนี้ทางเชื่อมจิตเนี่ยทั้ง8คนนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาที่ปอท.เกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมนะครับ แล้วก็คดีของพม.แล้วก็คดีฉ้อโกงประชาชน3คดีนะฮะ ในวันนี้นะทำไมไม่ถามว่าช่อดอกไม้เอามาให้พี่หนูเอาไม่ เราก็ไม่กล้าที่จะคุยกับเขาเนาะ ไม่หรอกมันเป็นมุมเดียวที่ยืนได้พี่มุมอื่นมันยืนไม่ได้หรอกผมก็ยืนข้างพี่ตำรวจไม่เห็นเหรอนั่นแหละ หน้าอิ่มแม่ดูไม่มั่น คือ ผมบอกนะ พี่ธรรมราชเองแกก็โทรมนะแม่แกก็โทรมนะหน้าตา หรือแกไม่แต่งหน้าเดี๋ยวก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะแกไม่แต่งหน้าหรือเปล่า นะแกอาจจะไม่แต่งหน้า นะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็แยกย้ายแล้ว นะครับเดี๋ยวเขาคงไปเจอที่โหนกระแส นะ เขาน่าจะไปเจอที่โหนกระแสสวัสดีครับพี่ <laughs> นะ สวัสดีพ่อน้องเพชรสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงครับ ไหนครับนี่อ๋อนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
นี่
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ขอบคุณขอกอดเลยขอกอด
สวัสดีครับ ผมก็งงๆ
รักเลยนี่
<laughs> ผมก็มองไอ้ไข่วะ
ใช่ไหมเพิ่งมา
<laughs> เพิ่งผมมานานแล้วพี่ครับเดี๋ยวไลฟ์อยู่จะชั่วโมงกว่าแล้ว
เอามานานแล้ว
<laughs> นะ เจอพ่อน้องเพชรนะครับนะ เชื่อมจิตใกล้แล้วใช่ไหมก็มันก็เข้าสู่ระบบแล้วครับเข้าสู่กระบวนการแล้วก็หลายๆอย่างมันก็เริ่มที่จะ เข้าไป ในระบบอะเอาง่ายๆคือจริงๆเรื่องที่ปอทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพวกเราแล้วนะ เราแค่มาสังเกตการณ์นี่แหละครับ นะตอนนี้เป็นเรื่อง ของทางสำนักพุทธกับทางพม.แล้วก็ทางปอทโดยตรงนะครับเราเองก็เป็นอย่างที่บอกอะฮะ ก็ ตัวจริงเข้ามาแล้วอะเราก็เป็นตัวสำรองอะพี่นะครับ นะ เนี่ยพี่เปียกเขาก็เดินทางไปละนะ เขาก็จะลากผมไปโหนกระแสมาไม่ไป <laughs> กลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับให้ผู้ใหญ่เขา ลุยดีกว่านะ <laughs> สารวัตรเดีย นะครับ
พี่ไปพี่มารถอะไร
ไม่พี่ไม่ได้ไปเดี๋ยวพี่ได้กลับพี่ไม่ได้ไป นะให้ผู้ใหญ่เขาลุยกันดีกว่ามันกว่านะ ไป นะอ้าวต้นอ้อฝากอะไรไว้หน่อยเร็วนะฝากอะไรไว้หน่อยเร็วเดี๋ยวจะไปโหนกระแสให้คนติดตามต่อ
ก็ฝากติดตามรายการโหนกระแสนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร
เอาให้แซ่บไหมวันนี้แซ่บไหม
แซบไหมก็ยืนจ้องหน้ากันแทบจะแบบ อยู่แล้วอ่ะก็มาสิก็มาสิ
แต่คุณทำสีหน้าใส่นารีสวรรค์จนผมไม่พอใจ
น่ารู้เหรอ
ใช่
คิดว่ากลัวเหรอ สวย แต่สมองไม่มี
อุ้ยตายแรงอ่ะ แรงอ่ะ แรงมึงเนี่ยอีบ้า มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้นะมึง
ตัวจอแจ๊กเปลี่ยนไป
จะ ไปจะบอกว่าเขาสวยแต่ไม่มีสมองไม่ได้นะมึง ขยี้กลัวตัวขยี้อยู่แล้ว <laughs> มาเจอกันเดี๋ยว นะ สวัสดีจ้ะโชคดีโชคดีนะเราก็เดินมาส่งน้องมาหน่อยนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าหลายๆอย่างหลายๆมุมนะครับมันก็มีในทางของตัวเองนะ ทุกคนมีความเชื่อว่าตัวเองถูกบางคนมีความเชื่อว่าตัวเองถูกมันบอกไม่ได้ คนที่จะตัดสินเรื่องนี้ได้คือศาลนะครับฉะนั้นคือเราก็ให้ความเคารพศาล เหมือนทุกๆครั้งที่เราทำต้องบอกแบบนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็คือเรื่องที่ถูกต้องอันไหนที่ไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องนะครับแต่เราจะใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินมันคงไม่ได้นะครับก็ให้กระบวนการตัดสินไปแล้วกัน ดีที่สุดนะผมว่า นะครับคือสุดท้ายของสุดท้ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เรื่องนี้ มันมีคนผิด นะครับมันมีคนผิด นะ แต่ ใครจะผิดศาลท่านนะครับจะเป็นคนตัดสินนะครับวันนี้ขอบคุณมากในการติดตามนะครับขอบคุณมากๆกับไทยพุทธทุกคนขอบคุณมากๆกับหลายๆคนที่ส่งของขวัญมาแล้วก็แชร์ไลค์และเคาะหน้าจอนะครับนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ มัน เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคดีของเชื่อมจิตนะครับยังคนติดตามต่อนะครับ22นี้ตรงไหนเราจะตามไปนะครับถ้ายังดื้อดึงในการจัดงานนะครับ24 25เราก็จะไปสุราษฎร์ธานีการแต่งตัวครั้งหน้าจะเป็นแบบไหนฝากติดตามด้วยวันนี้สารวัตรเจาะแจ๊ะขอบพระคุณทุกคน